Apple. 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 Pineapple. Apple.
สวัสดีครับผมวันนี้แอดมินอาร์มนะครับ MGFC Thailand นะฮะ
Pineapple. Apple pen.
สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ 2016 ที่เมืองทองธานีนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับว่า รถ MG ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ที่เราซื้อใช้เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen.
วันนี้พวกเรานะฮะก็จะมา พาชมบรรยากาศในงาน Motor Expo นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีแดงรูบี้นะฮะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็
สวยมากสวยมาก
GS 1.5 เป็นยังไงนะฮะโอเค ไปดูเลยไหม ไปโอเคครับไปตามมาดูครับ
Apple. Pen pineapple. Apple.
ของพึ่ง
จ๋า
ตัวนี้เป็น MG3 นะครับเรียกว่ารุ่น V นะฮะ สีแดงใหม่นะครับ เรียกว่าแดงรูบี้นะครับ
ใช่ ใช่
สเปคทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนล้อนะฮะจากอันเดิมเป็นล้อลอย15นะ15 นิ้วนะฮะส่วนนี้เป็นล้อลอย16นะ
ค่ะ16
เป็นตัวที่ อยู่ที่ประเทศอังกฤษอ่ะเขาใช้กันนะครับ
ใช่
ไอ้รุ่นแรกๆ MG3 รุ่นแรกอยากได้มากนะฮะมาดูล้อครับ
ใช่
โคตรสวยอ่ะ
เป็นล้อตัวใหม่ค่ะแล้วก็มันจะมีสเกิร์ตให้ด้วยในส่วนของนี้นะคะใช
จริงๆมันจะมีสเกิร์ตดำนะนี่
่ กลางกับดูก่อน
MG3 ตัวนี้จะมีสเกิร์ตนะครับไอ้สเกิร์ตข้าง
ตัวนี้ป่ะ
ใช่สเกิร์ตข้างค่ะ
เนี่ยสเกิร์ตข้างนี่แหละนะครับตัวนี้ล้อครับ ซึ่ง บอกไว้เลยครับว่าไอ้พวกขับ MG3 ตั้งแต่รุ่นแรกๆอ่ะ ร้อนมาก
เสียดาย
ใช
ร้
่
เสียดาย
อนมากนะครับ แล้วก็รุ่น V สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือ นอกจากสีตัวรถที่เป็นสีแดงตัวใหม่แล้วนะครับ หลังคาตัวหลังคานะครับ ปกติเนี่ยตัวเก่าเนี่ยแดงจะเป็นแดงขาวนะฮะ
อ่าฮะ
ตอนนี้มันเป็นแดงดำนะครับ แดงดำนะครับเป็นการทำสีใหม่เหมือนกันเลยนะครับ แดงดำนะฮะอุปกรณ์ภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่สีโฉมลักษณ์ภายนอกนะครับผมนะฮะ อ้าวอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้รุ่น V ลืมไปมันมีอะไรพิเศษก็คือสปอยเลอร์นะครับ นี่ มีสปอยเลอร์ตัวใหม่นะครับ เอามาให้นะฮะ จากปกติเนี่ยมันจะเรียบๆนะฮะไม่มีสปอยเลอร์นะครับ ตอนนี้มีสปอยเลอร์มาให้ฮะมีแค่ในตัว V นะฮะก็คือตัวแดงดำกับเหลืองขาวอย่างเดียวนะครับผม
Apple. Apple. Pineapple, apple, pen. Apple. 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 Pineapple, apple, pen.
อ่ะนะครับ นี่โฆษณา iPhone ไปด้วยเลย นะครับ iPhone นะฮะเห็นไหมครับปุ่มมันจะเป็นวงกลมเห็นไหมครับรูปร่างหน้าจอจะเป็นโค้งมนนะฮะก็เหมือนกันครับแผงคอนโซลของ MG3 นะครับจะเป็นรูปตัว V นะฮะ วงรีนะฮะแล้วก็เป็นวงกลมนะฮะเหมือนกันนะครับ แรงบันดาลใจนะครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคุณ
ได้เหมือนกัน
ไม่น่าถามกันเลย อะไรนะ inspiration นะฮะ inspiration นะฮะของก็คือแรงบันดาลใจนะฮะในการออกแบบนะฮะของทีมเบอร์มิงแฮมคือมาจากตัวนี้ถูกไหม
ค่ะ อ่าฮะ อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยอืม
รับมุกกันมั่งนะโอเคเอาคืนโทรศัพท์ไปนะครับ
Pineapple, apple, pen. Apple. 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 Pineapple. Apple. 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 Pineapple.
เรามาดูครับ MG
เอาแค่นี้
GS 1.5 Turbo นะครับ รูปทรงมันก็เหมือน GS 2.0 ทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัว body นะฮะตัว body นี่เหมือนกันทั่วไปนะฮะแต่ว่าตัวเครื่องนะฮะเครื่องเป็น 1.5 นะครับ มีเทอร์โบขึ้นมานะครับผม เป็นตัวเครื่องรุ่นใหม่นะครับผม ตัวนี้เท่าที่รู้มาจะทำ ระยะเขาเรียกอะไรนะ ปริมาณการใช้น้ำมันเนี่ย
น้อยกว่า
ประมาณ 6.4 มั้งเท่ากับ MG3 อ่ะ
ใช่ก็เหมือน
6.4 ต่อ
MG3 ในลุค GS เนาะ
ใช่ 6.4 ลิตรนะครับ 6.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับพอๆกับ
พอๆกัน
MG3 เลยแต่ทั้งที่
สาม
body มันใหญ่กว่านะ
อ่า
ในตัวที่ 1.5 เนี่ยมันจะมี 2 รุ่นนะครับน้องพึ่ง รุ่น 1.5 ตัว D กับ 1.5 ตัว X นะครับ 1.5 ตัว D เนี่ยราคา 890,000 บาทนะครับ
ถือว่าไม่แพง
ส่วน 1.5 ตัว X เนี่ย
ตัวเองที่90,000
990,000 บาท ห่างกัน 100,000 ห่างกันตรงไหนมั่งนะครับ ตัว D นะครับ เอาง่ายเรียกง่ายๆ ตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะฮะ ตัวรองท็อปเนี่ยไม่มีซันรูฟไม่มี InCarNet นะครับ แต่ตัวท็อปเนี่ยมีซันรูฟแล้วก็มี InCarNet ระบบ InCarNet คืออะไร ระบบ InCarNet คือระบบ เทคโนโลยีนะครับ ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะฮะในการสั่งงานในการเช็คว่ารถคุณอยู่ตรงไหน ใครเปิดประตูรถหรือเปิดประตูรถอะไรยังไงนะฮะเขาเรียกว่าระบบ InCarNet MG เรียก InCarNet นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับซิมนะฮะจะใช้รู้สึกใช้เครือข่ายของ True นะครับใช้เครือข่ายของ True ซึ่ง MG ให้ใช้ฟรี 5 ปีเลยนะฮะปกติต้องเสียรายเดือนนะครับ แต่ MG เนี่ยใครที่ซื้อรถไปแล้วมี InCarNet อยู่ในรถเนี่ยก็ ใช้ฟรีเลยครับ 5 ปีนะฮะหลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูนโยบายของทาง MG เขาอีกทีหนึ่งนะครับ
Apple. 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 Pineapple, apple, pen.
สวัสดีครับ สมาชิก MGFC Thailand วันนี้ผม จะมา แนะนำสาธิตการใช้แอปพลิเคชัน InCarNet บนสมาร์ทโฟน ปลดล็อกเจ้า MG5 คันนี้ครับผม ตามมาดูเลยครับ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน InCarNet นะครับผม นะครับ จากนั้นเลือกฟังก์ชันปลดล็อกประตูครับ มันเปิดได้ครับผม
เปิดได้ครับผม เปิดได้ครับผม
ชาดา ครับผม ช้าๆชัดๆอีกรอบนะครับผม ล็อกก็ได้นะครับ กดฟังก์ชันล็อกปุ๊บ ล็อกนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปลดล็อกช้าๆให้ดูเลยครับผมช้าๆครับช้าๆช้าๆเปิดได้ครับผม จะหักไหมเนี่ย เรียบร้อยครับผม รู้และนำไปใช้นะครับผม เจ้าแอปพลิเคชันอันนี้มีประโยชน์มาก
Pineapple.
Apple pen.
Apple. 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 Pineapple.
จริงๆแล้วเนี่ย MGGS น่ะยังมี option เสริมอยู่นะครับในตัว 2.0 น่ะมันจะมีจอนะฮะที่เบาะหลังนะครับแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi กับในรถนะครับ รวมไปถึงเนี่ยมันยังจะมีไอ้บันไดข้างไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่งเมื่อตอนงานครั้งที่แล้วที่เปิดตัว 2.0 ไปนะครับไอตัวบันไดข้างเนี่ย มันสามารถช่วย save ยังไง save ด้วยกันว่าเวลาเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยบันไดข้างมันไฟฟ้านะครับ มันก็จะเลื่อนออกมาถูกไหมฮะพอเราก้าวบันไดขึ้นไปปุ๊บถ้าเราปิดประตูปุ๊บบันไดมันจะเลื่อนกลับ แต่ถ้าขาเรายังอยู่นะฮะชนกับตัวรถเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ตัวระบบตัว บันไดข้างมันเนี่ยมันก็จะดันกลับถอยกลับออกมา เพื่อให้เรายืนเหยียบต่อได้นะฮะซึ่งตรงนั้นเป็นการ save ความปลอดภัยนะฮะทีนี้น้องพึ่งเรามาดูซิว่าห้องโดยสารมันกว้างไหมขึ้นไปนั่งดิขึ้นไปนั่ง
ค่ะ
จ้ะสวยที่สุดจ้ะมาเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วค่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
จ้ะสวยมากเลย
ก็ ถ้าสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะก็คือว่าโอเคใช่นอนได้สำหรับผู้หญิงแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะพับลงไปได้นะคะสามารถทำให้
ไปนอนได้นะ นอนได้เลย สบาย เป็น 60-40 นะครับปรับนอนได้นะครับเป็น 60-40
เก็บของได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเดินทางเพียงแค่สองคนเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ
ปรับเป็นที่นอนได้นะ
ที่นอนได้เลย
ใช่ที่นอนได้เลย
สวยอ่ะคือมันกว้างอ่ะ
เออใช่เหรอกว้างอ่ะ
Apple. Pineapple. Apple pen. Apple. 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 Pineapple. Apple pen.
เออ
อ้าวโอเคครับ
ค่ะมากับตัว MGGF
เมื่อกี้ GS แล้วอันนี้มัน
เฮ้ย
MG
MG6
MG6 E20
MG 6 E 20กันนะคะ
MG6 นะครับ MG6 ต้องบอกก่อนนะ MG6 เรามีอยู่2รุ่นนะฮะก็คือ MG6 เขาเรียกง่ายๆว่ารุ่น E20 กับรุ่น E85 นะครับ
ใช่
E20 ก็คือรุ่นที่เปิดตัว MG ในประเทศไทยเลยนะครับ
ตัวแรกเลย
นะมันมีอยู่2รุ่นนะฮะก็เป็น รุ่นซีดานกับรุ่น Fastback นะครับจะบอกว่าตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นราคา เยอะมากนะฮะติดต่อที่ปรึกษาการขายได้เลย แล้วบอกได้เลยว่ารุ่น E20 เนี่ย รถจะไม่มีแล้วนะครับจะไม่มีขายแล้วนะฮะถ้าใครอยากได้ในราคาที่แบบว่า ลดราคาเป็นล้านอ่ะแต่ซื้อได้ในราคาประมาณ หลักแสนอ่ะนะฮะต้องมาลองดูนะครับตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ E20 ก็ตามที่บอกครับมันเติมน้ำมันได้แค่ E20 เท่านั้นนะครับ E85 ไม่ได้นะฮะส่วนระบบต่างๆนะครับก็ ดูในโบรชัวร์ได้นะครับ E20 ระบบจะจัดเต็มมากนะฮะจัดเต็มในตัวสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับซึ่ง E20 เนี่ยมีรุ่นแยกย่อยเยอะมากป๋า ตอนมาใหม่ๆอ่ะมันแยกย่อยเยอะมากเลย
นี่ก็มี
1.8 เทอร์โบ
จุดแปด
มีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบ
ซันรูฟ ไม่มีเทอร์โบมีเทอร์โบมีเทอร์โบซันรูฟมีเทอร์โบไม่มีซันรูฟอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะฮะ
มาก
ส่วนใครที่ชอบนะฮะรถราคาหลักล้านแต่ซื้อได้ในราคาหลักแสนก็ สนใจตัว E20 ได้นะฮะ รูปทรงก็โอเคครับสวยครับ จะบอกให้ก่อนนะครับว่าที่ สนามที่อังกฤษอ่ะ ขับ MG ตัว MG6 เนี่ยได้แชมป์ในสนามนะครับ เวลาเขาแข่งรถอ่ะที่อังกฤษนะครับ ผมจำชื่อสนามไม่ได้นะ ผมจำไม่ได้อ่ะเอาง่ายว่าจำไม่ได้แต่รู้ว่ามันได้ที่หนึ่งอ่ะ
<laughs> จำไม่ได้เลย
อ่ะ อันนี้ก็จะนั่งจะนอนอีกแล้ว เฮ้ยจริงๆเนี่ยมันนอนได้นะ
จริงๆก็นอนได้นะคะพูดถึงแล้ว
มันนอนได้ดูดิ
มันลึกมาก
กว้างมากนะครับ
ลึกมาก
ลึกมากมันลึกด้วยความลึกของมันนะคะจะลึกมาก
โอ้ยพอคนเดียวพอแล้ว
เนี่ย
เข้าไปได้อีกคนนะเนี่ย
ผมยังนอนได้สบายเลยครับเนี่ย
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
โอเคแล้วไอ้ที่เราทำตรงนี้คือเหมือนว่าห้องโดยสารอ่ะมันไอห้องเก็บของอ่ะมันกว้าง
ห้องเก็บของมันกว้าง
แล้วตัวนี้มันเป็นตัว E85 นั่นหมายความว่ามันใช้
E 80
น้ำมัน E85 ได้
ได้ใช่
เติมได้ยกเว้นอย่างเดียวอย่าเติมดีเซล
อ่า
น้ำมันก๊าซอย่าไปเติมนะ E8 E ไอตัวเบนซินอ่ะ
อ่า E85 E20
ได้หมดละ
แก๊สโซฮอล์ 9195ก็ได
91 95 แก๊สโซ้ฮอล์ได้หมดเนาะ
ได้หมดเลยค่ะ
ทีนี้เรามาดูครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัว fastback ตัว
ตัวธรรมดาไม่ได้
ตัวนี้เป็นตัวซีดานนะฮะเป็นตัวซีดานนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันครับ E85 จะมีระบบช่วงล่างที่ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะที่สำคัญนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นที่มีระบบ Incarnate อยู่ในตัวรถนะครับผม
Pineapple man. Pineapple apple pen. Apple. Apple.
Pineapple. Apple. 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 Pineapple.
Apple pen.
จะเห็นนะครับว่าเบาะรถของ MG6 นะฮะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า MG6 นะฮะ E85 นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นะปรับขึ้นปรับลงนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่เรามีไฟฟ้ามาให้ใช้แล้วนะฮะจากปรับมือนะฮะ นี่ปรับได้นะฮะนี่เล่นได้สนุกสนานนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยคือปกติแล้วรถเก๋งทุกรุ่นอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าเบรกมือถูกปะ แต่ของเราเนี่ย MG นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แค่กดขึ้นลงแค่นี้เองนี่ตัวนี้ครับ นี่ สถานะไฟขึ้นนั่นคือเป็นระบบเบรกมือทำงานแล้วนะครับ กดลงอีกทีนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่ากดหรือกดขึ้นนะครับเนี่ยมันคือไฟมันหายปุ๊บก็หมายความว่าเรา
เรากดแบบนั้นเรียบร้อย
กดเบรกมือแล้วเรียบร้อยนะครับที่นี่เองเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นเกียร์นะฮะ MG6 เนี่ยเป็นเกียร์ ออโต้นะฮะระบบ Dual Clutch นะครับ ก็คือยังไง Dual Clutch นะครับคำว่า Dual Clutch ก็คือมันมีคลัตช์อยู่ 2 ตัวนะครับ ที่จะคอยเกื้อหนุนกัน ตัวหนึ่งจะทำงานเป็นเกียร์ตัวเลขคี่นะครับ 1 3 5 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่เป็นคลัตช์ของตัวเลขคู่นะครับ ก็คือ 2 4 6 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อระบบคลัตช์ตัวหนึ่งตัวที่ 1กำลังทำงานนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะหมุนเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมที่จะทำงานต่อนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ระบบการเข้าเกียร์เนี่ย smooth ขึ้นนะ นะฮะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานนะฮะยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาดู MG5 กัน นะเรามาฟังสัมภาษณ์พิเศษนะครับ ซึ่ง สัมภาษณ์ใครวะ นั่นดิ นะ เอาไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามสับตะไคร้เอ้ย Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม
Apple pen. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple.